หรือ
อืม
เออ
โอ้แกงพอดีกินโอ้
เอา
โอ้ยคือว่า
โอ้ แม่
ขวดเอาตัวพวกอะไรไปทิ่มเสื้อบนอื่น อืม มันก็มาซ้อตอนนั้นมันออกดีกันเขาเพื่อ
สบายดีเนาะเมื่อสักครู่สักคนมื้อนี้ก็มาพบพ่อกับอ้นคือเก่ามามื้อนี้ก็บ่มีอันเหลือหลายเนาะพาทุกคนมาเลาะป่าคือเก่ามาเลาะหาเก็บเห็ดหั้นนะ ว่าจะมาซอกนอแต่ว่าเปลี่ยนเจอแล้วเอากระตามาจะไปเก็บเห็ด <laughs> ไปเลาะเก็บเห็ดปวกนำกันว่ามื้อนี้เราจะได้เห็ดปวกไปแกงหรือว่าไปเฮ็ดแจ่วบ่เนาะปะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเราจะไปเลาะนำกันเลยจักหน่อยเขาเจ้ามาหลายคนสิบ่ทันได้หั้นนะไปกันเลย
เออ
ไปทางเลยก็ เก็บเห็ด ได้หลายบ่
ได้เก็บ
ฮะ
เก็บคนไอ้นั่น
อย่าหาพอแท้
แล้วก็ มันไม่คนละเป่าคนละเป่านี่ไว้แล้ว
ว้า
อ้อมก็ไม่อ้อมโคกก็ไม่
แม่นเรือนี่
โดนนะ
อันนี้เห็ดปวกนี่นะ
เอา
เบิ่งแม่ทุกคน ความว่าคัก
อันนี้แห้งคักเลย
โอ้ออกมาเถอะคักว่ะ
เอา
ทางให้ ทายเอาไหม โอ้ยจะแม่นหลานเนาะ
โอ้มึงแม่นี่นะ ว้า เกิดมาบ่เคยพบเคยพ่อเนาะทุกคนหากันที่เห็นครั้งแรกในชีวิต <laughs> มื้อนี้จังแม่นโศกแม่นหมานเลยกระเดียกระรอมึงแม่ กำลังนอนตื่นอยู่ฝันว่ามาเก็บเห็ดเออบ่แม่นเขาเจ้าฝันว่าเขาเจ้าบอกว่ามาเก็บเห็ดว่าซั่นเห็ดออกหลายหลายอะนะเลยว่าตื่นจากความฝันแล้วซิ่งมาอย่างไวเลย
หมานขนาดเนาะ
ก็ฟันจริงๆนะ
หมานขนาดฝันนี่คุณอันเออแม่นฝันนี่อันแม่นขนาดเลยแม่
เขาเขาเลย
อันนี้นะงามแท้งามว่าแม่
อยากจะนอนฝันอยู่เที่ยงนะฝันว่า
เก็บเยอะ
ครับ
นี่เนาะทุกคน คักแท้คักว่า
หลายขนาดเลย
หลายแท้หลายว่า
มันหมาน
กำลังจุ่มๆเนาะ
เช้าไปซ่อนควบ ซ่อนเท่าใดก็บ่ได้โอ้บ่หมานเลย
ได้หลายบ่ เออ
บ่มานบ่มาน พี่อ่อนสองตามน้องเช้านี่ เออ
เอาเลย
เขาบ่ค่อยมาที่ทางนี้
อืม
อืมใช่ไหม
ปกติมันแต่เล่นี่ที่มานี่
อืมปลอดสารพิษแท้ๆอันนี้นะ แถวนี้ก็จะบ่ฉีดฉีดยาเนาะ
แม่ตัวปวกอยู่ทางกองนี้ด้วยเนาะ
อืมจอมปลวกแท้ๆเห็ดปลวก
ไปสิทำไมเนาะ
เอออย่าฟัง
บอลนี้มันเอาสองเถื่อ
ตัวโตเลยแล้ว
ช่วยกันเก็บ
จะเบิ่งบ่นี้
<laughs> เขา เราก็อยู่เลย
ค่ายบ่สั่งสีก็มันก็
ว้าคักแต่คักว่า
นี่ก็งามเนาะ
อืม
ดอกใหญ่ๆแกงหวานเอ้ยนี่นะ
มาเก็บช่วยกันสามสี่คนของมันนี่ ความว่าหลายพวกแม่ทุกคน อืมตาสะอ่อนขนาดเลย คักแต่คักว่า
จูบน้อยเอาป้าไว้จูบน้อย
ป้าเอามืดแล้วก็เลี้ยวเอ้ยนี่ แม่เรียนสับลาบอยู่จ้ะ
เราก็มาก็เจ้า เอาเรียบร้อย
อีอ่อนที่อันนี้
มื้ออื่นจะบานแล้ว
เขาบอกโอ้ยอ่อน เขาบอกเบิ่งกันขี้กาย เบิ่งกันล่ออันห้วยอันล่อไปล่อมาจะมุน
เดี๋ยวเนาะ
อืมจิ้มเอา มันจังได้ฮาก คันเราบ่จิ้มบ่ได้ฮาก คักสุด
มึงไม่อันนี้นะทุกคน
อืม คักขนาดเลย
กำลังจุ่มจุ่ม
จุ่มๆจิ้มๆเลยอะ
นะคะ
มื้ออื่นนี่บานเพอเวอร์เลยมื้ออื่นนี่
เออคันโบมาเอานี่เด้
อืม
ดีแต่ทันเห็นเนาะ
อืม
ก้อนมาซอกก้อนนะก้อน
บ่ได้เข้ามาฮอดพี่
กี่หู
มันเลาะเลาะจนต้นเปื่อยเท่านั้น
คุณไม่ทำให้ค่ะ สี่จิ้ม
ไปอยู่ว่ามันบ่
เออไปล่ะ ป้าอันนี้แม่นมืดก็นี่นะเนาะ
แม่นแล้วกินแต่แห้งให้มันหมดแล้ว
คักเทคักว่า
โอ๊ย อืม มันนก
โอ้ยคอพอแล้วนะ
ป้าคักเทคักว่า ครั้งแรกในชีวิตเข้ามาเห็นนะนะ
อะไร
<laughs>
เอาเราไปเอาไปทัดเทียบให้หลายกว่านั้น
นี่น่ะแล้วก็มาเบิ่งดูจุ่มแบบนี้
โอ้ชื่อชื่อคนมันออก
ได้ได้สุ่มหนึ่งนี่เรียบร้อยเลยได้นี่เนาะ
ชื่อแค่ตัวนั้น ชื่อออกวันที่ว่าเออมันออกแล้วโบวันที่แต่ว่าชื่อมันออกโอ้ย
เบิ่งนี่ทุกคน
อันนี้เฮ็ดนี้เฮ็ดนี้ออกก่อนมาเฮ็ดข้าวเฮ็ดพวกข้าวออกนะ
เห็ดตาปวกล้วนๆ
อืม
เฮ็ดพวกข้าวออกแล้วมันเข้าถึง
เขายังบ่ออก
เออเฮ็ดพวกข้าวเลย
เดือนหน้าแล้วออก
พวกเขาดอกใหญ่เนาะ
ตัวบ้าน โคกเปื่อยอัน
แต่ว่าตัวนี้มันบ่เป็นกั้นยาวๆอันติ
บ่
มันมีแนวนึ่งอีกเนาะกั้นยาวๆ
อืมยังมีละอันนึงอีกก่อน
พู้นน่ะ เห็ดธรรมชาติ เห็ดปวก
วันนี้กับอื่น หาที่โชว์โฮงเลยก็จะไปเฮ็ดตาฟ้าตัวตัวหนูน้อยป้าตัวทิ่มโทรศัพท์
<laughs> คิดว่าแม่นลูกหนูน้อยติ อืม
ตัวทิ่มเลย
โอ้
มันก็ยังมีอยู่ว่ะ จบไปเห็ดปวกแท้ๆเนาะ
อืม
ก็อยู่หน้าเลยเนาะ
โอ้ เนี่ยเต็มเลย
โอ้
แค่นี้นะ แม่นหมดเลยเนาะ
โอ้ย
เห็ดใหญ่บ่ได้มันใหญ่ใหญ่
จริง กดเอาไปพวงอะไรไปทิ่มเสื้อบอลอื่น เอา บ่ได้อ้อมมันออกเลย บ่ออกสองปีก็ปีนึงก็บ่ออกแล้วนี่
จุ่มนี่เลย
อืม มันก็มาซ้อตอนมันออกดีมันก็ไปออกเนาะ ตอนนี้ เดี๋ยวไปคักนะเกี่ยว
อ้า คัก
มันจะหักไปเห็ดนะ
อืม
มันมาเล่นเฉยนะ
<laughs>
เป็นเที่ยว
ฮะ คักว่าทางนั้น เอา ช่วยกัน โพนพวกใหญ่เติบฟ้าลูก
นะคะ อันนั้นแล้วแล้วเราเอาไปใส่อันนั้นค่ะเต็ม
เดี๋ยวเราเขาจะเอาตรงนี้เลย เอาเออ เบิ่งแม่คักใช่คักนะ
อ๋อ
กำลังสดๆอ่อนๆ
โอ้เสียงอยู่กินโอ้ มาเอิ้นสาวพอดี บวกจอม
ปะเอาไปมันกระบาลเองดิ ว้า นะเอามือมาเบิ่งมานี่
อันนี้นะ
ของแท้ได้อันนี้คอดแท้ละหน่อย <laughs> ยันนั้นหักติ
อันนี้ค่ะ
ยันบ่ได้หมด
ตัวตัวนี้กำลังพ้น ตีนตัวนี้ป้า
โอ้ยเอารถแหละ
กำลัง
ได้เอาแล้วก็เอามันเมื่อใด ไม่เหลือแม้แต่ดอกเดียวติ
อืมจนนึงก็จะมาเห็นก็จะเอาต่อ
เออ เอาโดนอีกว่ามันจังออกนี่
เป็นเดือนสองเดือนนะ
อืม
โอ้ย
กำลังตั้งใจเก็บเห็ด ผู้เดอเก็บได้หลายผู้นั้นได้หลาย
เก็บได้หลายเพราะมันได้หลาย
ผู้เดอเก็บไว้ผู้นั้นได้หลาย อืมคักแท้คักว่า
เอาไปแกงพี่น้องทางผัวมาบ่เอิ้น
เออ พี่น้องทางผัวพี่น้องทางเมียมานี่บ่อยากเอิ้น
คักหลาย
ย้านบ่พอกินติ
อืมมันบ่พอกินมันน้อย
มื้อนี้เป็นมือกล้องคือเก่าเนาะ กินโลดเฮาเฮาเอาตอนให้เมียถ่ายแล้ว
ถ่ายรูปไปเลย
<laughs> ก็ได้เขาบ่เคยเห็นได้มันออกลายแนวนี้
ยุงกะหลายเห็ดกะหลาย
อืม
คักหลายคักหลายเห็นบ่
สุด
มันเป็นของคักเห็นบ่
<laughs>
มันจะม่วนเนาะอืมแต่มันบ่ได้หมดละ
หมดแล้วแถวนี้ เก็บกุ้งนี่ ตอนนี้คือค่ะ
อืมมันละเอียดมันมีเลย
นี่เนาะทุกคน กะบ่ได้หลายปานเดินเนาะ อันโพนปวกอันโพนหนึ่งก็จิได้ประมาณส่ำนี้แหละ บ่แม่นของข่าวเฮาแอบอ้างติ
อันนี้มันรุ่นน้อยคน มันก็ของงูนะ
นี่เนาะทุกคนเฮ็ดก็ถือว่าได้พอแกงแล้วเนาะก็ได้ส่ำนี้แหละ ผลหนึ่ง <laughs> สำหรับคลิปนี้เนาะเฮาก็จีขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะถ้าว่าท่านเดินเข้ามาเบิ่งแล้วยังบ่ทันได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องของ Sao Xiengkhouang ก็อย่าลืมเด้อกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเพื่อพวกเฮามีแรงเจอมาซอกเก็บเฮ็ดอีกค่ะนะ <laughs> ให้ทุกคนได้เบิ่งได้ส่งนำกันอีกเนาะสำหรับมื้อนี้ก็สิขอกล่าวคำว่าบ๊ายบาย